โอเคค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับในช่องของ The Highlands ค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเกม Mini World เช่นเคย วู้ฮู้ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเกม Mini World ด่าน เฮ้ยด่าน Obby นะคะ ไปสิ ทำไมมึงไม่ไปวะ มึงมาสิ ทำไมมึงไม่มา วะ ไปเริ่มเกม เนี่ยมันขุดไม่ได้แล้วค่ะทุกคน มึงอะขาดทุกคนจะบอกว่า มึงอะขาดทุกคนไป ไม่ดี ขาดนั่นแหละขาด จะปรับไปหกสิบ frame rate ก่อนอึ๊บ ถ้าเอา เอฟ เอ ดี มันจะ lag ปะ โอ้โอ้โห อุ้ยมัน lag อะไรหานา มัน lag อะไรหาหน่ะ แล้วจะทำยังไงอะ เอฟเฟกต์หมอกได้ไหมฮะ หรือว่าได้มวย มวยนั่นแหละมวย ได้มวย มวย เอฟเฟกต์หมอกปิด จะเปิดทำไมอะ เสียง dynamic ฉันว่าปิดให้หมดไหม นะจะท้อนก็เปิดสิ God Ray ปิด ฟอสไลด์ปิด ปิด จะเปิดหาพ่อมึงอะไป จะมาเปิดซ้ำอีก กลายเป็นเขาว่า มึงจะมาเปิดสระผีเหรอทุกคน มึงจะมาเปิดสระผี ไป กูเห็นเงาด้วยอ่ะ แล้วทำไมแสงฉันมองไม่เห็นอ่ะ เป็นอะไรมากปะ ปะ ไป ไปสิ ทำไมมึงไม่ไป เออด่านที่สอง เอาโว้ย อีกแล้วนะ เอ้า ฉันลืมไปว่าฉันจะเตรียมอันนี้มาแล้วค่ะทุกคน มึงอะค้าทุกคนจะบอกว่ามึงอะค้าทุกคนไป อุ้ยมันสว่างเลยค่ะนา มันสว่างเลยค่ะน่ะ เดินไปสิ ทำไมมึงไม่เดินไป วะ ไป โอ้ย อีกแล้วนะ ฉันเอาสมุดวางไปสองอันก็ได้ไหม ไป อึ๊บ อึ๊บ สามเอ็ด กระโดด โอ้ย ร้อยสิบ แต่ละอีกเก้าได้ร้อยยี่สิบ ทำไมมึงได้ร้อย ทำไมมึงได้ร้อยสิบ เอ้า ทำไมตรงนี้บล็อกมันหายไปอ่ะ เนี่ย โอ้ย อีกแล้วนะ โอ้ อ้าว อ้าว แล้วหายมันลอยได้ไงอ่ะ ฉันลอยได้ไงอ่ะ ฉันอาจจะลอยไม่ได้มั้ง ฉันเปลี่ยนเป็น เอช ดี เถอะ แหลกเกินไปละ เย่ เอส ดี เรียบร้อยมันแหลกเกินไปอุ้ยราบรื่นมากอะเป็นอะไรมากปะ ปะไป ตอนนี้ก็ กำลังจะไปนะฮะกำลังจะไปนะ ไปสิทำไมโอ๊ย อีกนานไหมอีกนานไหมจะมาตกซ้ำอีก กลายเป็นคำว่ามึงจะมาตกสระผีค่ะทุกคนมึงจะมาตกสระผี ฉันเปิดเสียงนิดนึงอ่ะเสียงไม่ได้ยินอ่ะไม่ได้ยินอ่ะ โอ๊ยมันดังเลยหานามันดังเลยหาน่ะ อึ๊บกระโดดไป ด่านที่หกแต่จริงๆมันเป็นด่านที่ศูนย์เนาะด่านที่ศูนย์จริงๆอันนี้มันจริงๆข้างล่างอันนั้นมันจะมันจะเป็นลาวาเนาะ โอ๊ยกูตายเลยเห็นไหมพวกมึงคนเดียวเลยนะ เป็นพวกมึงคนเดียวเลยอะมึงอะเขาว่ามึงอะไป แต่ว่าว่ามึงอะค่ะทุกคนจะบอกว่ามึงอะค่ะทุกคนไป <coughs> ตอนนี้แบตเตอรี่ฉันเหลือ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ปะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบสี่บ้าบอเลยของมึง ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะมา ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อีก ไอ้นี่ ตอนนี้กำลังจะไปด่านที่หนึ่งนะฮะกำลังจะไปนะฮะไป โอ้ยอีกวะนะ แล้วถ้ามึงไม่ไปวะไอ้นี่ อึ๊บ ไป อึ๊บอึ๊บกระโดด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 โอ้ยเกือบตกแล้วน่ะ ฉันว่าไอ้ด่านที่ ห้าสิบกว่าใช่ป่ะมันจะหมดมันจะไปหมดยากค่ะทุกคน อึ๊บกระโดดกระโดดอุ้ยระวังนะเดี๋ยวก็ตกเอาหรอก เช็คคอยไปสิมึงจะมาไอ้นี่อยู่นั่นแหละเอาแบตเตอรี่เฉลือห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แบตเตอรี่เฉลือห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ตอนแรกมันเหลือห้าสิบห้าไม่ใช่หรอ ว่าแบบมันลดเร็วขนาดนั้นเลยเหรอแบตเตอรี่ไม่ได้เสื่อมนะเว้ย ตอนนี้โหมดง่ายนะคะเลเวลหนึ่ง อึ๊บ เอ้าฉันพูดเหยียบอะไรเนี่ยฉันเล่นหนูฉันฉันอยู่ในห้องของฉันด้วย ห้องนอนฉันได้ยินเสียงนกเพราะว่าฉันอะเปิดอันนี้ไว้ค่ะทุกคน เทวดานั่นแหละมันชอบเปิดนกไว้อะเทวดาไม่ยอมมาปิด เทวดาเหรอเพื่อนฉันอะ โอ๊ย เดี๋ยวมันก็ตายเอาหรอกโอ้โหทำไมลมแรงโอ๊ย อีกแล้วนะ อุ้ยเกือบตกแล้วอะ มา ขึ้นไป โอ้ยที่จริงว่าทุกคนเพื่อนๆอาจจะงง ที่จริงเพื่อนอาจจะงงในของฉันหน่อยอะค่ะทุกคนทำไมทำไมทำไมห้องคณิตศาสตร์ในโหมดยากและโหมดยากสุดทำไมถึงมันมีติดลบด้วยเพราะอะไรเพราะว่าถ้าติดลบอะบวกกับจำนวนที่เป็นเอางี้ละกันจำนวนที่เป็นบวกลบกับจำนวนที่ติดลบคำตอบมันจะต้องเป็นแบบมันจะต้องเอาคำตอบที่เป็นลบกับตอนที่เป็นบวกมาลบกันโดยไม่ต้องไปสนใจลบเลยค่ะทุกคน อย่างเช่น อย่างเช่นเอามาเป็น ยี่สิบสามเป็นจำนวนเต็มบวกแล้วก็ลบยี่สิบสามเป็นจำนวนเต็มลบถ้าบวกกันจะได้ศูนย์เพราะว่า ถ้าบวกกันจะได้ศูนย์ เพราะมันเท่ากันแต่ถ้า ถ้าถ้าลบยี่สิบสี่แล้วก็บวกกับบวกกับยี่สิบสามที่จำนวนเป็นบวกถ้าบวกกันแล้วคำตอบมันจะต้องเป็นติดลบหนึ่งค่ะทุกคนติดลบหนึ่ง โอ้ฝนตกเหรอ โอ้โห เอาฝนตกเมฆมืดมากฝั่งนู้นน่ะ สวยละ ฉันต้องไอ้จากพรุ่งนี้ฉันต้องเข้าบ้านละฝนมันจะตกแล้วน่ะ เมฆมันเริ่มเข้ามาละ โอ้ยฉันจะเล่นตรงไหนอะถ้าฟ้าผ่าใส่ฉันทำไงอะ เขาบอกให้อยู่ที่บ้านห้ามอยู่ที่โล่งแจ้งไม่งั้นเดี๋ยวโดนฟ้าผ่าตายเดี๋ยวเข้าไปในบ้านก่อนเดี๋ยวโดนฟ้าผ่าตาย โอเคตอนนี้มาในบ้านเรียบร้อยละอยู่ที่หลังบ้านนั่นแหละ เพราะว่าห้องนอนฉันมันโดนล็อกเทวดาไม่เอากุญแจมา ไม่ลงไปในตรงนี้คณิตศาสตร์มันมีติดลบอยู่ ทุกคนต้องงงๆนะว่าถ้าจำนวนไหนที่เป็นติดลบกับแล้วก็ลบกับจำนวนที่เป็นบวกแล้วคำตอบมันจะต้องเป็นบวกนะ อย่างเช่น อย่างเช่นถ้าเอามาให้ห้าสิบเป็นจำนวนเต็มบวกแล้วก็เต็มลบเป็นลบยี่สิบสามถ้าบวกถ้าเอามาลบกันคำตอบมันจะต้องได้ เจ็ดสิบสามค่ะทุกคนเป็นจำนวนเต็มบวกถ้าลบกันอะแต่ถ้าบวกกันก็คือเอาห้าสิบไปลบกับยี่สิบสามอันนี้คือการบวกกันเนาะ เมื่อเอาติดลบห้าสิบบวกกับยี่สิบสามคำตอบมันจะต้องเป็นติดลบเนาะเพราะติดลบมันเยอะกว่าเอ๊ะ มา เอ้ยคำตอบติดลบอ่ะดูดิ เราไม่สามารถแก้ได้นะคะแต่มันแก้ได้อะ แก้ได้แต่อย่าเพิ่งแก้เถอะอย่าแก้อย่าแก้อย่าแก้เดี๋ยวขี้โกง เขาบอกว่า ติดลบห้าบวกสิบเจ็ดได้เท่าไหร่ก็ได้สิบสองสิ ได้สิบสองโอ้ โอเคลบสิบถ้าลบสิบสองบวกกับลบยี่สิบห้าคำตอบต้องเป็นเท่าไหร่ ก็ต้องเป็นสามสิบเจ็ดดิสามสิบเจ็ดนี่ไงติดลบสามสิบเจ็ด โอเค ฉันเป็นคนที่เรียนคณิตศาสตร์ที่ฉลาดมาก ติดลบหกสิบบวกยี่สิบแปดได้เท่าไหร่ ก็ได้สามสิบสองสิได้สามสิบสองนี่ไง ติดลบสามสิบสองโอเค เอาไก่หมดหรอก็ว่าทำไมมันเดินช้าจัง เป็นอะไรมากปะปะไปเฮ้ยจริงนะเพื่อนแก้เพื่อนแก้ได้ไม่ใช่หรอแต่ถ้าเพื่อนแก้อะเพื่อนไม่รู้คณิตศาสตร์เลยแล้วเพื่อนก็ตอบผิดเลยนะแต่เพื่อนแนะนำว่าถ้ามีคณิตศาสตร์ขึ้นมาแนะนำว่าอย่าแก้เถอะถ้าแก้ขึ้นมาจะทำยังไงอะเพราะมันแก้ได้อะหรือว่าแก้ได้เข้าตัวเองเขาน่าจะรู้ว่าเป็นตัวเองมั้งก็เลยแก้ได้ไปด่านที่สิบแล้วนะฮะเราจะไปด่านที่สิบเอ็ดเนาะจริงๆตรงนี้มันเป็นลาวาเนาะไปสิทำไมมึงไม่ไปวะกระโดดกระโดดกระโดดอึ๊บกระโดดเมื่อกี้อ่ะฝนมันจะตกใช่ปะคือฉันอ่ะกลัวว่าฉันจะโดนฉันกลัวว่าจะโดนฟ้าผ่าฉันก็เลยมาอยู่ในบ้านไม่งั้นอ่ะฉันโดนฟ้าผ่าตายแน่เพราะว่าถ้าฟ้าผ่าหนึ่งครั้งเนี่ยตายเลยนะแล้วก็ทำให้หมดสติได้เลยก็คือตายได้เลยอ่ะถือว่าโคตรแย่มากถ้าโดนฟ้าผ่าเนี่ยระวังเลยห้ามอยู่ที่โล่งแจ้งเวลาที่ฝนมันจะตกต้องอยู่ที่บ้านเท่านั้นค่ะทุกคนแล้วก็การเล่นสมาร์ทโฟนมือถือที่ฉันเล่นแบบเนี้ยที่ฉันเล่นอยู่เนี่ยคือสมาร์ทโฟนมือถือใช่ไหมถ้าเล่นตอนฝนตกอ่ะฟ้ามันก็ไม่ผ่าใส่ฉันนะเพราะว่ามันไม่ได้ล่อฟ้าให้ผ่าค่ะทุกคนแต่ถ้าเราอยู่ที่โล่งแจ้งเช่นใต้ต้นไม้ใหญ่แล้วก็ใต้ต้นไม้ที่มันสูงๆอ่ะค่ะทุกคนแล้วก็ใต้เสาไฟฟ้าเนี่ยมีสิทธิ์โดนฟ้าผ่าเพราะว่ามันจะมันจะมันจะล่อฟ้ามาผ่าค่ะทุกคนถ้าโดนผ่าเนี่ยตายเลยสู้ชีวิตไม่ได้ตายโอเคไปต่อเลยด่านที่ด่านที่สิบสี่เนาะเหตุสิบสี่โหมดง่ายโอ๊ยทำไมมึงไม่กระโดดวะมึงจะมากระโดดอันนี้หาพวกหาแม่มึงอะไปมึงจะมาตายซ้ำอีกกลายเป็นคำว่ามึงจะมาตายสาผีค่ะทุกคนมึงจะมาตายสาผีฉันว่านะคำตอบคำตอบในคณิตศาสตร์หมวดง่ายอาจจะต้องแก้นิดนึงนะเพราะว่าเพื่อนอะน่าสงสัยฉันว่าทำไมมันยากจังจริงๆมันง่ายเองนะมามาใหม่กุญแจตรงนี้จะจำได้อยู่โอเคถ้าหมดการกำหนดยากฉันน่าจะจำไม่ได้แล้วว่ะเพราะฉันไม่ได้เล่นเป็นเดือนหนึ่งละไปด่านสิบหกโอ้ยอีกนานไหมอีกนานไหมจะมาโดนซ้ำอีก เออกระโดด กระโดด ไปละสิบแปดได้เลย สิบแปด แปดนั่นแหละปะ ไปละสิบแปดเลย กระโดด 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 ฉันคิดว่าไม่น่าจะ ไม่น่าจะอ่านนะ โอ๊ย ตกซ้ำอีกนั่นแหละไปเลยมากปะ ปะ ไป เออกระโดด กระโดด กระโดด แล้วก็ด่านสิบเก้าเนาะ โอเค กระโดดไป โอ๊ย แต่ต้องต้องข้อควรระวังนะ ระวังดูในนี้ระวังตกเนี่ย ในเกมไม่ถึงในเกมไม่ใช่ในชีวิตจริงในเกม ถ้าในชีวิตจริงจะเป็นพวกตกเหวเนาะ แต่แค่ในชีวิตจริงถ้าตกจากที่สูงก็ตายแล้วดิ ในชีวิตจริงอะถ้าตกจากที่สูงก็ตายแล้ว ในเกมก็เหมือนกัน แต่ในเกมสามารถตกจากที่สูงได้เพราะว่ามันมันเป็นเกมเฉยๆไม่ได้เป็นในของจริง มันเป็นเกมเกมที่สามารถเล่นได้ เอ๊บกระโดดกระโดด อันเนี้ยเพิ่มเลือดเพิ่มไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ปะ เนี่ยเพิ่มเลือดไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เลือดของฉันเหลือห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แบตเตอรี่ฉันเหลือเท่าไหร่อ่ะ โอ้ย เอ้า เมื่อกี้ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ทำไมเหลือห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะ ทำไมมันลดเร็วจังวะ ไอ้นี่ เอ้าแล้วฉันไม่ได้คืนชีพหรอ เมื่อกี้ขนาดเท่าไหร่ยี่สิบสามไม่ใช่หรอฉันเอาฉันไม่ได้คืนชีพหรอ ฉันก็กดคืนชีพวะดิทำไมมันไปอยู่ด่านยี่สิบสองอ่ะ ฉันก็กดคืนชีพไปแล้ว ฉันกดทุกด่านนะเว้ย ฉันมาตรงไหนก็กดทุกด่านเลย ไม่มีทางด่านไม่ได้กดหรอก ฉันมาตรงไหนฉันก็เอามือขวากด มือซ้ายเดินมือขวาหันแล้วก็กด โอ้ยอันนี้ก็ อันนี้ก็ช้าเหลือเกินเนี่ยเร็วๆหน่อยได้ไหม มันช้าปะ มันช้าไปมากปะ ปะ ไป เอาแล้วผลักกูไปนู่นเลยเหรอ ปึ๊บหากองเออนี่สามารถขี้โกงได้ด้วยในการเอา อันนี้มาสร้างใช่ปะเขาที่มันเป็น เป็นบล็อกอะ แต่ไม่ควรจะเอามาทำนะ มันมันจะขี้โกงเกินไปอะเป็นอะไรมากปะ ปะ ไป สถานแต่อันแรกก่อน อันแรกไม่น่าจะเจอนะ แต่ว่าเจอมาหนึ่งอัน ตรงนี้แหละ เจอหนึ่งอัน อันที่สองก็เจอสองอันเลยอะโอ๊ยเวลากดเป็นอะไรนะก็ชอบกดยากเนี่ย กดออกยากมากเลย กดสามแล้วก็ไม่ออกก็ไม่ไปเนี่ย โทรศัพท์เป็นอะไรมากปะ กดก็ยากเนี่ย เป็นอะไรมากปะ ปะ ไป ถ้าหาแบบนี้ดีกว่าจะได้เจอง่ายๆ เพราะถ้าเป็นโหมดยากมีเยอะนะ อาจจะหานานหน่อย อันนี้โหมดกลางๆ ก็เลยต้องหากล่อง อันนี้ไม่มีเลยเหรอ ถ้าว่าอันนี้มีสองอัน รู้เลย อ๋อไม่น่าจะมี มีอันเดียวมั้ง มี มีหนึ่งอัน อันนี้เจอมาหนึ่งอัน แล้วก็ตรงนี้ เอาไม่ใช่ เอาไม่ใช่ ตรงนี้เหรอ โอเคครบ หามาหกอัน โอเค สี่ ห้า หก ไป เวลาที่ยี่สิบแปด โอ้มันจะหมดอายุแล้วน่ะ ไปสิ ทำไมมึงไม่ไปวะ อึ๊บอึ๊บด่านยี่สิบเก้า หมวดกลางก็เนี่ย ถ้าหมวดกลางมันก็เริ่มยากขึ้นแล้วนะ จริงๆสามารถแจ้งเตือนว่าได้ว่า เออหมวดง่ายอะโอกาสยากเนี่ย มีแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่มีโอกาสยากค่ะทุกคน มีโอกาสแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่มีที่จะมีโอกาสยาก ในหมวดง่ายนั่นแหละ มีแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์จนถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ เอ้ยแต่หมวดง่ายก็รู้สึกว่าอาจจะเสี่ยงทำให้มีโอกาสยากนะ เพราะว่า มันยากตั้งแต่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ใช่ปะหนึ่งเปอร์เซ็นต์อะไปจนถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์น่ะ โอเคค่ะทุกคน โอ้ยไม่ได้จบคลิปนะ <laughs> จะบอกโอเคค่ะทุกคนทำไมอ่ะแล้วก็จบคลิปเอาหรอก แล้วก็ด่านหมวดกลางที่ฉันเล่นอยู่เนี่ย โอกาสยากเนี่ย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์จนถึงห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วก็โหมดยาก โอกาสยากเนี่ยห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์จนถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็โหมดยาก โหมดยากสุด โอกาสยาก เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์จนถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โหมดสุดขีดเนี่ย เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์จนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์รู้สึกว่าโหมดเนี่ยค่อนข้างที่จะยากเลย ซึ่งมักจะอยู่ในด่านเก้าสิบขึ้นไป ที่ฉันบอกไปแล้วอะด่านเก้าสิบ มันไม่หมดยาก แต่ฉันน่ะได้อัปเดตตลอดเวลาแหละ โอ้ยโหมดกลางมีคณิตศาสตร์อีกแล้วว่ะ คณิตศาสตร์ มา อุ้ยอันนี้เป็นเรื่องการหารเหรอวะเป็นหาร ทุกคนดูดีๆไม่ใช่บวกนะเป็นหารนะ <coughs> โอ้ยน่าไอ ห้าสิบเจ็ดหารสามได้เท่าไหร่นะสิบเก้าไม่ใช่หรอ ก็ได้ติดลบสิบเก้าดี เนี่ย ร้อยสามสิบสองหารด้วยติดลบสิบเอ็ดคำตอบมันจะต้องได้ติดลบสิบสองนี่ไง คำตอบเป็นติดลบสิบสอง แล้วก็โอ้โหอันนี้ อันนี้ทุกคนดูอันนี้ยากมากเลย อันนี้เริ่มยากละ ถ้าเป็นวงเล็บใหญ่ๆใช่ปะค่อยหาในวงเล็บใหญ่ก่อน แล้วค่อยไปหา เออ ไปหาจำนวนต่อ หกสิบหารลบสามเท่ากับ จะได้เท่ากับ เออ ยี่ลบยี่สิบแล้วลบยี่สิบอ่ะ หารสี่จะได้เท่ากับลบห้า อ้าวไม่ใช่ลบห้าหรอ อ๋ออ๋ออ๋อขอโทษทีผิดผิดผิด อ๋อมันต้องถูกสิ เอ้า อ๋อ ฉันลืมเขียนลบตรงนี้โอ้ก็ว่าทำไมมันผิดอ่ะ ทุกคนขอโทษที อันนี้คือลืมเขียนลบ ขอโทษที เพราะอันนี้มันต้องเป็นจำนวนติดลบอ่ะ มันไม่ใช่จำนวนเป็นบวก มันต้องติดลบ เนี่ยหกสิบหารด้วยลบสามคำตอบต้องได้ลบยี่สิบแล้วลบยี่สิบเนี่ยหารสี่คำตอบได้จะต้องเป็นลบห้าเพราะว่ามันแตกต่างกัน โอ้ย อันนี้หนึ่งรู้เลยฉันฉันไม่ได้เขียนลบอ่ะลืมเขียน อันนี้ก็ไม่ได้เขียนโอ้อันนี้มันน่าจะเป็นจำนวนเต็มอยู่แล้วปะโอ้โห ยากแล้วนะเว้ย แต่วงเล็บใหญ่อยู่ข้างหลังแล้วว่าต้องหารข้างหลังก่อนนะก็คือ ลบแปดหารกับสองคำตอบจะต้องได้เป็นลบสี่ติดลบสี่เนาะแล้วก็ลบสี่หารด้วย เออสี่สิบแปดคำตอบมันจะต้องได้เป็นบวกเนาะ ซึ่ง ได้สิบได้สิบสองเออสิบสอง เอานี่ไงคำตอบสุดท้าย ได้สิบสองนั่นเอง โอเคไปด่านสามสิบเอ็ดหมวดกลาง แต่หมวดกลางมีนี่ขาดแล้วนะโอ้ย อีกแล้วนะ ฉันขอเล่นถึงห้าสิบด่านก่อนเถอะแล้วค่อยไปจบแล้วค่อยไปเล่นต่อ เพราะว่าฉันจะเริ่มไม่ไหวละเล่นอ่านนานเกินไปเดี๋ยวอ่านเป็นชั่วโมงหรอก ไป เล่นถึงห้าสิบก็พอเดี๋ยวห้าสิบค่อยมาเล่นใหม่โอเค ไม่รู้ว่าอีกห้าสิบด่านมันจะยากไหมน่าจะยากแหละ โอ้จะถึงห้าสิบแล้วอะรู้สึกมันเหนื่อยแล้วอะจะไปอ่าน Roblox ต่อ โอ้ยจะมาโดนซ้ำอีกกลายเป็นว่ามึงจะมาโดนสาผีอะทุกคนมึงจะมาโดนสาผีสาผี โอ้ยเอ้าเอาไปตัวนี้ลดเร็ว เมื่อกี้แบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่นะห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แต่อันนี้เหลือสามสิบหกเปอร์เซ็นต์อะ เราจะเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแบตจะมันเป็นอย่างเงี้ยแหละมันเสื่อมมามันชอบลดเร็วเนี่ยเป็นอะไรมากปะ ปะไป แบตลดเร็วอ่ะเนี่ยเหลือสามหกแล้วอ่ะมันลดเร็ว แบตมันเสื่อมอ่ะ แบตเสื่อมแบตเสื่อมได้ไงอ่ะ แบตตอนที่ฉันลดลงอ่ะเอาแล้วฉันเปิดลบอะไรอีกอ่ะ เอาฉันลบอะไรอีก อ๋อลบไม่ได้โอเค ฉันเผลอลบแต่มันลบไม่ได้เออสมหน้าลบไม่ได้ แบตเตอรี่เหลือสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เวลาลดมันชอบลดเร็วเนี่ยค่ะทุกคนเวลามันน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันชอบลดเร็วแต่เวลาเยอะกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะลดช้า ช้ามากเลยนะช้ามากเลยน่ะ แบตเตอรี่เหลือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันลดเร็วหานามันเร็วหาน่ะ ไปแล้วไปต่อเลย ต้องรีบเล่นนะเนี่ยแบตหมด แบตหมดแบตหมด แบตเตอรี่จะหมด ต้องรีบเล่น ไปสิ ทำไมมึงไม่ไปวะ โอ๊ยอีกแล้วนะ จะมาตกซ้ำอีก แล้วทำไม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 จอฉันมันเริ่มมืดอ่ะ แบตลดเร็วมั้งโอ้แบตเหลือสามสามแล้วว่ะ โอ๊ย มันจะมาตกซ้ำอีกนั่นแหละเป็นไรมากปะ ว่าด่านเนี่ยมันยากจังเลยอ่ะแต่มันต้องยากกว่านะเพราะว่ามันโอกาสยากก็แต่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปแต่ต้องน้อยกว่าห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอ๊ยมันจะมาตกซ้ำอีก แบตเตอรี่มันลดเร็วอ่ะเมื่อกี้มันเหลือเท่าไหร่ห้าสิบเอ็ดอันนี้เหลือสามสิบหก แต่ตอนนี้เหลือสามสิบเอ็ดละสามสิบสองละ ลดเร็วจังเลยอ่ะ แบตเตอรี่ฉันแหละลดเร็ว ไม่รู้เป็นอะไรมากปะ ปะไป เอาเอาเอา แล้วไก่มันหมดก็ไม่บอกเนาะไอ้นี่ มึงนี่ แล้วไก่หมดอายุทำไมไม่บอกอ่ะ ตอนแรกนึกว่าไก่มันยาว ก็ตอนนึกว่าอายุของไก่มันยาวไงก็เลยไปต่อเนี่ยโอ้โหตายเลยเพราะมึงคนเดียวมึงอ่ะ เอาแบตเตอรี่เราช้าแล้วว่าเมื่อกี้เหลือเท่าไหร่เมื่อกี้เหลือ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์นี่ผ่านหนึ่งนาทีไม่เห็นลดเลยเหรอ แสดงว่ามันเริ่มช้าลงละ โอ้ยนี่ด่านสี่สิบเอ็ดแล้ว นี่ด่านสี่สิบเอ็ดละต้องไปถึงอ่ะห้าสิบแล้วก็จะจบคลิปเพราะว่าจะได้แค่นี้พอเดี๋ยวแบตเตอรี่หมดแล้วก็ฉันน่าจะต้องรอไอ้กระโมมาก่อน ไม่งั้นฉันไม่ได้กินข้าวแล้วตอนนี้หิวข้าวแล้วไม่ไหวละ เอาแบตเตอรี่สามสองเปอร์เซ็นต์ไม่เห็นลดเลยอ่ะดูดิ ไม่เห็นลดเลยอ่ะ แล้วก็จมน้ำให้ เออ นานสี่สิบห้าสี่สิบห้านั่นแหละสี่สิบห้า เราเร็วสี่สิบห้าแล้วจะจบแล้วเนี่ยจะจบแล้วจะจบแล้ว ไม่รู้ว่าด่านสิบสิบเจ็ดทำไงนะเอ้ย อึ๊บ อุ้ยนึกว่าตายเอาดอก จะไปในขนาดนั้นน่ะเดี๋ยวก็ตายเอาดอก เอ้า แบตเตอรี่มันลดลงเหรอทำไมมันเหลือสามสองเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมอ่ะเมื่อกี้มันเหลือ ตอนแรกๆอ่ะเล่นมาเมื่อ ห้านาทีที่ผ่านมาเนี่ยแบตเตอรี่ฉันเหลือห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เหลือสามสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วมันก็ไม่ลดเลยผ่านหนึ่งนาทีด้วยซ้ำ แสดงว่ามันน่าจะลดช้า ฉันว่านะฉันต้องไปบอกเออฉันต้องไปหา ฉันต้องไปซ่อมแบตแล้วแหละแล้วก็ไปซ่อมไอ้เขาบอกว่าข้างหลังอ่ะเสียหมดแล้วอ่ะข้างหลังคือพังหมดแล้ว แล้วก็กาโมบอกว่าถ้าหากว่าอันนี้เป็นซ้ำอีกกาโมจะให้เอาสับเครื่องนี้ทิ้งไปเลยไม่ต้องเล่น แต่ถ้าฉันใช้ vivo ใช่ปะถ้าฉันใช้ vivo อ่ะ อันนั้นอ่ะ vivo ที่เป็น วาย สิบเอ็ด อ่ะแบตลดช้า แต่เพราะว่าอันนั้นไม่พังไง แต่อันเนี้ยเหมือนแบบมันเสื่อมเลยมันลดเร็วมากเลยนะ เร็วมากเหมือนแบตเสื่อมเลย จริงๆมันจะเล่นได้ถึงตอนเย็นมั้ง ทุกวันอ่ะมันจะต้องถึงตอนเย็นมันถึงจะ มันถึงจะหมด ถึงแบตจะหมด อันนี้หมดเร็วอ่ะ ไปสุดท้ายแล้ว เฮ้ยชะตากรรมที่เรียกว่าจะหมดเวลาแล้ว เพราะว่าฉันน่ะจะต้องไป เออ วันนี้มันเสาร์ไม่ได้ถ่ายคลิปได้ แต่ถ้าวันอาทิตย์ไม่ได้นะ ได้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 เราเล่นได้ เพราะไม่ได้ไปโรงเรียน โอเค ห้าสิบละ เดี๋ยว โอเค ก็ ก็ขอ เอาขอเพียงเท่านี้ก่อนค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคน ก็เป็นอะไรกันบ้างคะ หลังจากที่เราได้มาเล่นเกม Mini World ด่าน เออ ด่านเอา เอาไม่ใช่นี่ด่านออปปี้หนึ่งร้อยด่านนะคะ เราเรียกว่าถ้ามีรวมนั้นด้วยจะเป็นหนึ่งร้อยสิบด่านนะคะ ถ้าใครชอบอยู่ในฉันนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ The Highlands Mini World ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน บ๊ายบาย <laughs> เจอใหม่คลิปหน้าต่อพานนี้ก่อนรู้สึกเหนื่อยละ เอ้าแบตเตอรี่ไม่เห็นลดลงเลยเมื่อกี้สาม แบตเตอรี่เหลือสามสิบสองเปอร์เซ็นต์อะทำไมมันทำไมมันลดช้าจัง <laughs> บ๊ายบาย